ดีครับผมมาจากไหนครับ
From Romania.
ใคร
From Romania.
ใครเป็นเมียนะ โรมาเนียครับผมเขามาจากโรมาเนียเดี๋ยวมาดูว่าจะเละขนาดไหนแล้วกันวันเดียวเต็มหลังหัวกะโหลกเดี๋ยวรอติดตามชมครับ คนอะไรแม่งโคตรสุดพอสอนี้ต้องยกให้เขาเลยครับหนุ่มโคลัมเบียคนนี้นะครับผมจองคิวมาตั้งแต่ สอง เดือน สาม เดือนที่แล้วนะครับผมตั้งใจบินมาสักโดยตรงเลยครับผม สิบ กว่าชั่วโมงนะครับกว่าจะถึงประเทศไทยนะครับพี่เขาบอกว่าทำยังไงก็ได้ครับมีเวลาบินมาแค่วันเดียวครับผมเอาให้เสร็จภายในวันเดียวครับผมแล้วมึงคิดว่ากูเป็นเทวดาหรือไงจะทำได้โอ้โหเดี๋ยวก็เละเทะกันใหญ่สักกันตั้งแต่เช้าก็แวะกินข้าวกันหน่อยครับผมแล้วก็ลุยกันต่อเลยครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับงานนี้นะครับจะสักสองคนลุมนะครับมีผมกับช่างผมนะครับผมสักเสร็จสักพักก็ขอยาดมเขาบอกว่าถ้าสักต่อกูจะนอนซมตรงนี้แล้วนะ และดูพี่ผู้หญิงเขาสะใจเหมือนกับแบบว่าสมน้ำหน้ามึงรอวันนี้มานานแล้วอะไรประมาณนี้และแล้วนะครับสักกันตั้งแต่เช้านะครับตอนนี้ก็ประมาณ สี่ห้า ทุ่มนะครับเริ่มไม่สะใจเริ่มเทสีแล้วก็ใส่มั่วๆไปเลยครับตามสไตล์ตาต้นนะครับเละไม่เละก็เรื่องของมึงไม่ใช่หลังกูประมาณนี้แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับขั้นตอนที่ผมจะโคตรดีใจครับเสร็จแล้วสักทั้งวันจริงๆนะครับผมคนนี้นะครับผมวันเดียวเสร็จนะครับเพื่อนๆอ่านก็อาจจะไม่สวยมากนะครับก็จะได้ประมาณนี้แหละครับผมไม่ได้ต้องการมาบอกว่าผมสักไวนะครับผมก็ลูกค้าเขารีบครับผมผมก็จัดให้ได้ประมาณนี้แหละครับวันเดียวเสร็จความสวยมันก็ได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะไม่สวยมากนะครับเพราะผมหัดสักอยู่นะครับผมใครสนใจฝีมืองานหัดสักก็สอบถามได้นะครับขอบคุณมากครับ
I come on. Perfect.
โอ้โห ตึงเลย
Bye bye.